ครูว่างนะคะวันนี้ครูว่างไม่ไปหาครู สัมภาษณ์งานกับ นะคะเขาเรียบร้อยแล้วไม่รู้คนจริงหรือมิจฉาชีพครูก็ไม่รู้แต่ครูสัมภาษณ์ให้อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ก็รอดูกันนะคะ ทำงานในห้างแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลแจ้งค่ะ ขายกระเป๋าขายรองเท้าค่ะนะคะอยากทำงานแบบนี้มากนะคะอยากเป็นชอบค้าขายอยู่แล้วอ่ะคนเรามัน ถ้าเราชอบอะไรมันก็มักจะอยากจะทำงานแบบนั้นนะคะ <laughs> เนาะเพื่อนๆ คือพูดหลักๆขายของออนไลน์มาได้นะคะจน เนี่ย พี่นี่เป็นคนหนึ่งที่ขายของออนไลน์มาได้แล้วครูจะพา นะวันนี้เราเหมือนเราดึงพลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กลับมาหาตัวเราค่ะนะใครที่เรียนคลิปเราค่ะ พูดได้ว่าเพลงนี้จะชอบเพลงครูบาอาจารย์ในอดีตมากเลยเขาบอกว่าบ้าแล้วรวยไม่ใช่ว่าบ้าแบบนั้นนะ เรา เชื่อใน คำสอนครูบาอาจารย์ ที่ให้เราไว้ในอดีต เชื่อในความรู้เนี่ยค่ะในสมุดเล่มนี้เป็นความรู้ในเรื่องของว่า คาถาบูชาถูกปางตรงอาชีพสุขและรวยทันตาเห็น จะมีคาถาองค์พ่อทั้งหมดเลยแต่ว่ามีวิธีการทำธุรกิจด้วยแหละครูอ่านจบหมดแล้วนะคะจนต้องอ่านอีกก็ยิ่งแบบ ได้ความรู้อีก ทุกวันนี้ใครเขาขายหนังสืออ่ะจนร่ำรวยก็มีเยอะแยะมากมาย ถ้าไม่ใช่มีลิขสิทธิ์นะถ้าครูสามารถ เอาความรู้ในเนี้ย เพื่อไปทำหนังสือขององค์พ่อพิฆเนศขายได้ครูก็อยากทำนะ ทุกคนเราต้องไม่รู้จะทำยังไงถึงจะทำได้นะทุกคนนะ เนี่ยหนังสือแบบเนี้ย จะมีคาถาขององค์พ่อที่แบบมีอยู่ในนี้เพื่อนๆที่ครูอยากจะมา พาขอพรท่านอาจจะไม่มีของไหว้อะไรเลยค่ะแต่เราจะปฏิบัตินะ คิดดีพูดดีทำดีแล้วก็นั่งสมาธิถวายบุญให้ท่านเอานะ ส่วนเราไหว้อยู่แล้ววันพระอย่างเงี้ยค่ะไหว้ทุกวันพระก็ได้ค่ะตั้งเป้ากับตัวเองว่า ตั้งจิตตั้งใจกับตัวเองว่าเราจะซื้อของไหว้ดีๆเนี่ย ให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทุกวันพระอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่สะดวกที่จะไหว้ บ่อยๆอย่างเงี้ยนะ แต่เราจะขอพรใช้คาถาท่านเนี่ย ทุกวันนะคะเพื่อให้เราสบายใจนะ เมื่อกี้แบ่งปันจบไปแล้วนะ อุ้ยสั้นมากจบแค่วินาทีเสร็จไวไม่ถึง30นาทีเลย นะคะก็นะคะ ชีวิตเราเนี่ยมันใช้อยู่แค่หลัก แค่นี้เอง แต่ส่วนมากรวมกับคนแบ่งปัน จะเผลอไปคิดลบ พูดแบบร่างกายของเรามีสองขั้ว ขั้วบวกกับขั้วลบ เราก็ดันไปเสพเรื่องราวลบๆคิดลบอยู่ตอนนี้เนาะแต่ถ้าเรามาคิดบวก เหมือนเรากำลังขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณตอนนี้ พอเราอธิษฐานจิตอ่ะบุญที่เราเคยสร้างมาหลายภพหลายชาตินั้นน่ะดวงจิตนั้นน่ะ จิตวิญญาณเราเนี่ยจะกลับมาอยู่เหมือนเดิมคือแบบมาอยู่ตรงกลาง แสงเราแสงสว่างที่เราปฏิบัติเนี่ยมนุษย์แสงของเราเนี่ยนะคะแสงของบุญเราเนี่ย ก็ไปจุติบนจักรวาลแห่งนี้บนสวรรค์เนาะถ้าเรียกตามหลักธรรมะเขาเรียกว่าสวรรค์ ไปแผ่ให้ผู้คนที่ได้พบเห็นเราไม่ว่าจะ ต่อหน้ากับโลกวิญญาณนะ เราอาจจะมองไม่เห็น เพื่อนๆโลกวิญญาณนะ ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นพญานาคเป็นองค์พ่อพิฆเนศ เป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ที่ล่วงลับผู้ที่คนตายเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นตรงนี้แล้วพอเขาเห็นเราเราแผ่บุญให้เขา เขากลับ อาจจะไป ครูเขาบอกแบบว่านี่เนาะเขาอาจจะเข้าสิง คนคนนั้นมาช่วยเราก็ได้นะอะไรเงี้ยหรือเขาอาจจะมากับคนคนนั้นอ่ะ มาช่วยเราเอานี่เอาแบบตามหลักธรรมะที่หลวงตามาสอนเลยนะหลวงตามาว่าผีมาจากไหน ผีก็มากับคนนั่นแหละนะเกาะคนมา เทวดาก็ลองถามดูสิว่า ลองถามคนที่ซื้อเราสิ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนะคะ เขาก็จะบอกเรานะคะ เป็นเทวดา ชั้นไหนเหรอเนี่ยลองถามดูสิ เหมือนเราขอพรพระพรหม เขาก็จะบอกว่าเราก็นับถือพระพรหมเหมือนกัน พระพรหมก็จะมาช่วยเรา <coughs> เวลาเขาขอพรใช่ไหม <laughs> เพื่อนๆหลวงตามาให้ถามแบบนี้หรือเป็นผีมาเหรอก็ถามก็สินะคะอย่างนี้นะคะ แต่เราก็ไม่กล้าถามใช่ไหมกลัวเขาด่าใช่ไหมไม่ต้องไปถามก็หรอกกูพูดเล่น แต่หลวงตาม้าลองอยากให้ถามว่า มาตัวมาว่าถ้าอยากรู้ก็ถามนะแล้วเขาจะบอกว่าเขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร นะคะเพื่อนเราที่เขามาซื้อของของเรานี่ค่ะ <coughs> บางคนเขาก็แขวนพระมาแบบนี้เลยบางคนเขาก็ไม่ให้เห็นนะคะอย่างนี้เนาะเขาก็ใส่แบบนี้นะคะบางทีเขาก็ไม่เห็นเพราะว่าเขากลัวว่าบางทีเขาอาจจะเคยทำผิดพลาดนั่นแหละ24 ชั่วโมงเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปทำผิดพลาดอะไรเขาไม่อยากให้ใครแบบ มาด่าว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขามันก็คือถ้าด่าเราก็เหมือนกับด่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เท่านี้รวยแล้วเติบโตแล้วยิ่งใหญ่แล้วค่ะสิ่งหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้กับหลวงตาม้าหลวงตาม้าบอกว่าไม่ให้เราไปลบหลู่นะพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ให้ไปด่าว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คนใช่คนที่คุณไปเสพข่าวอ่ะเขาทำผิดมันก็เรื่องของเขานะ คือ ใครทำชั่วคนนั้นย่อมได้รับผลชั่วใครทำดีอ่ะก็ย่อมได้รับผลดีนั้นตอบแทนอยู่แล้วค่ะนะเมื่อวานเราอาจจะเคยทำผิดพลาดมาอาจจะทำชั่วอยู่ก็ได้อย่างเงี้ยวันนี้เราไปทำดีทำบุญทำทานผลบุญนั้น ก็ในการทานบารมีเนี่ยค่ะก็จะคุ้มครองนะคะเพื่อนๆเองค่ะนะคะ มาเอาคาถาขององค์พ่อพิฆเนศไปนะไม่ได้งมงายแต่ก็คือ มีสัจจะไว้อาจจะไม่ได้แบ่งปันทุกวันหรอกทุกคนคาถาองค์พ่อพิฆเนศในเนี้ย โคตรเฮงอ่ะนะคะทุกคนนะ โอมศรีคเนสายะนมหาโอมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภทุติยัมปีพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภตติยัมปีพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภ องกาพินทูนาถังอุปนังพมมโนจะอินโทพิฆเนโตมหาเทโวอรหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยังประสิทธิเมสามจบนะคะ2องกาพินทูนาถังอุปนัง พมมโนจะอินโทพระพิฆเนโตมหาเทโวอหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยังประสิทธิเม องกาพินทูนาถังอุปนังพมมโนจะอินโทพระพิฆเนโตมหาเทโวอหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิประสิทธิเม สิทธิกาลิยังประสิทธิเม จะเอาหมดเลยไหมนี่17บทค่ะนะ ถือซะว่าวันนี้ครู ว่างแล้วก็มาให้นะ แต่เรื่องราวดีๆกับ FC ช่อง YouTube แล้วกันนะ โอมสุมุขายะนมัสขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีพระพักตร์ งดงามดั่งดวงจันทร์ โอมอิกทันตะยะนมัสขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีงาข้างเดียว3โอมกาปิ ลายะนมัสขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีผิวกายสีแดงโอมคันตันกายะนมัสขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีรูปร่างเป็นช้างโอมลัมโพทะรายะนมัสขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีท้องอันใหญ่โตโอมวิกิต ยะนมัสขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงประทานความผาสุก โอมวิคณราชยะนมัสขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงเป็นเทพเจ้าแห่งอุปสรรคทั้งปวง โอมวินายกายะนมัสขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงเป็นเทพเจ้าสูงสุดโอม ภูลมะ ละเกตเว นมัสขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีกายดั่งเปลวไฟร้อนแรง โอมคณยัตสายกะนมัสขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงเป็นเจ้าแห่งคณะบริวารแห่งพระศิวะเทพ โอมภาละจันทายะนมัสขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีพระจันทร์เสี้ยวเป็นมงกุฎโอมคชานะนายะนมัสขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีพระพักตร์เป็นช้าง โอม วักกะตุนดายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมี งวงอันใหญ่โค้งโอมสุรปะกฤษณายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงมีใบหูอันกว้างใหญ่ โอมเหรัมพายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงอำนาจสูงสุด โอมกตันทะปูรชายะนมัตขอน้อมบูชาต่อเทพผู้ทรงเป็นน้องชายคันธกุมาร โอมมหาคณัตปัจเยนมัตขอน้อมบูชาต่อพิฆเนศต่อผู้ยิ่งใหญ่ ต่อมาค่ะภาษาไทย โอมภูตยะนมหะขอพระพิฆเนศโปรดประทานความบริสุทธิ์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมพระตาวินาวินาสิเนนมหะ ขอพิฆเนศโปรดทำลายความทุกข์ร้อนแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมวิคณราชายะนมหะขอพิฆเนศโปรดขจัดอุปสรรคทั้งปวงอันจะเกิดแก่ชีวิตข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมสุทิปิยายะนมหะขอพิฆเนศโปรดประทานสติปัญญาในการประกอบอาชีพแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมสียายะนมหะขอพิฆเนศโปรดประทานทรัพย์สมบัติและความอุดมสมบูรณ์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสถิรายะนมหะขอพิฆเนศโปรดประทานความมั่นคงแก่ชีวิตข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมสมาหิตายะนมหะขอพิฆเนศโปรดประทานสุขภาพพลานามัยที่ดีแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมสมุทยายะนมหะขอพิฆเนศโปรดประทานความสงบสุขแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุนะคะแล้วก็มีการขอพรนะคะคือการขอขมาลาโทษต่อองค์เทพทุกพระองค์เพื่อขอขมาต่อเทพหากสิ่งใด บกพร่องติดขัดระหว่างการบูชาโอมกัสมาปนำสมาระปยามค่ะบทลาเครื่องสังเวยโอมปัสสดัมศีละสากิสนาม ยกเครื่องสังเวยขนมนมขึ้นจดหน้าผากเหนือศีรษะแล้วกล่าวว่าโอมปัสสดัม ศีละสากิสนาม ในหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมดนะ32 ปางวิธีการประกอบอาชีพให้มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในการบูชาองค์พ่อพิฆเนศนะคะ ครูก็แบ่งปันอะไรหมดแล้วค่ะเรียบร้อย นะคะถ้าวันนี้ คุณเป็นคนหนึ่งที่นะเรียนรู้กับครูนิดมากมากพอแล้วเนาะหรือมีใครที่จะมาเจอครูในอนาคต การที่เราเครียดกับชีวิตมากเกินไปไม่ดีเลยค่ะเพื่อนๆนะเราก็เจอกับตัวเองเหมือนกันนะการที่เรารักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองการที่เราใจดีอ่ะมันดีแล้วค่ะแต่อย่าลืมใจดีนะกับตัวเองด้วยนะคะ อะไรที่มันเป็นดีๆอ่ะเป็นมงคล เราเอาเข้ามาในใจตัวเองในจิตวิญญาณตัวเอง คือความรู้ค่ะทุกวันนี้ความรู้ค่ะจะนำพาให้เราประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบันนี้ค่ะนะคะ คุณชอบครูบาอาจารย์ท่านไหนคุณก็ไปหาครูบาอาจารย์ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เลยค่ะครูติดตามครูลุงค่ะนะหรือครูบาอาจารย์หลายท่านที่ครูติดตามอยู่ค่ะตั้งแต่โค้ชแบงค์ค่ะ โค้ชใหม่ ที่โหนะไปฟังประวัติของครูบาอาจารย์แล้วแบบครูจากเป็นหนี้หลายล้านอะมากกว่า10 ล้าน แล้วแบบประสบความสำเร็จ ดีมากครูนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะใน TikTok ก็ติดตามตั้งแต่เพจบางทีก็ไม่ได้ไปดูบ่อยๆอย่างเงี้ย แม้กระทั่ง ครูเงาะนะก็ยังไปติดตามเลยค่ะนะคะเพื่อนๆทั้งใน YouTube และ TikTok ในเพจอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จค่ะเพื่อนๆบวกความรู้เนี้ยจริงๆต้องอ่านแล้วอ่านอีกด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะเป็นบุญกุศลที่เข้าไปมีสติในชีวิตเราด้วยค่ะ มันมีอยู่คนอยู่สองประเภทนะคะในการทำงานค่ะคนที่ทำงานแบบ ไม่รักตัวเองเลยอ่ะ อยากได้แต่เงินอ่ะไม่พักผ่อน ไม่กลัวตายนะคะ ร่างกาย ในอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้า ถึงเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะเพราะเขาไม่มีเวลาให้ตัวเองค่ะกับคนประเภทที่สองนะคะทำงานอย่างมีความสุข แบ่งเวลาในการพักผ่อนกินนอนให้เพียงกิน นอนหลับให้แบบเพียงพอรู้จักกินอาหารที่มีประโยชน์เลี้ยงดูตัวเองมันมีอยู่สองประเภทค่ะคนที่รักตัวเองกับไม่รักตัวเองค่ะนะคะ แล้วทีนี้เราจะเลือกเอาว่าเราจะเป็นคนที่รักตัวเอง หรือไม่รักนะคะ ต่อมาค่ะ ทำไมต้องพูดเพราะนะคะ ในการใช้กฎแรงดึงดูดการขอพรหลวงพ่อพระพิฆเนศในสมุดทำในสมุดความรู้ในเล่มนี้เขาก็บอกเหมือนกันว่า คนดังๆนะชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวเอาให้ฟังนะ คนดังๆในประเทศไทยและประเทศนอกค่ะ นักธุรกิจทุกคนค่ะที่ประสบความสำเร็จเขาจะพูดเพราะ มีใครบ้างเดี๋ยวจะอ่านชื่อให้ฟัง <coughs> แล้วก็ถือศีลห้าค่ะ ต้องในนี้เขาก็สอนให้เราถือศีลห้าให้ได้ค่ะ ชีวิตเราถึงจะราบรื่นค่ะ <coughs> อ่านบ่ออกแบบพี่น้องภาษาอังกฤษ ครูแบ่งปันไปหมดแล้ว ให้เรากลับมา มองหาข้อดีค่ะ ข้อดีข้อเก่งของตัวเองและคนในครอบครัว ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ ไม่อยาก ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักตัวเองรักคนอื่นรักครอบครัวคุณจะพูดดีค่ะ พูดเพราะพูดดีอ่ะกับคนในครอบครัวของคุณนะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนี่ค่ะ หรือที่ทำงานก็แล้วแต่ค่ะ การพูดด้วยสติปัญญาเนี่ย ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ หรือกับแฟนกับคนในครอบครัวกับลูกคุณ คุณต้องพูดกับเขาด้วยการใช้สติไม่ใช้อารมณ์ค่ะนะถึงแม้คุณกำลังบ่นนะคะกำลังว่าเขาคุณก็ต้องสอนเขาด้วยสติปัญญาค่ะ เพื่อให้เขาได้สติ ว่า ลูกน้องต้องทำแบบนี้แบบนี้นะทำงานแบบนี้แบบนี้นะ ต้องพูดกับลูกค้าแบบนี้ต้องอบรมนะ บริษัทต้องมีการอบรมสอนลูกน้องว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะ แม้กระทั่งลูกเราเหมือนกัน ว่าตื่นเช้าหนูมาต้องทำแบบนี้ที่แม่ทำนะแม่คิดแบบนี้นะ แม่ถึงมีความสุขเป็นแบบอย่างแม่ถึงผิวพรรณผ่องใสหน้าเนียนหน้าใสอยู่ทุกวันนี้อารมณ์ดีได้ก็เพราะว่าแม่มีสติแบบนี้ ไม่ใช่หนูตื่นเช้ามาหนูร้องไห้ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วไม่ได้ เราต้องสอนลูกตั้งแต่ก่อนนอน เราต้องพาลูกกราบพระไหว้พระอธิษฐานจิต ตั้งแต่ก่อนนอนเช้ามาเขาจะอยากมาโรงเรียน เราต้องเล่าให้เขาฟังว่าทำไมลูกต้องเรียนหนังสือ นะคะ คนรุ่นแต่ก่อนเนี่ยเขาจะสอนลูกเลยว่าทำไมลูกต้องตั้งใจเรียน เพราะอะไรถึงต้องตั้งใจเรียนทำไมต้องไปโรงเรียนนะคะเขาถึงอยากไป อย่า พูดลบๆ อย่าพูดคำไม่ดีกับการไปโรงเรียนค่ะ เด็กมันจะไม่อยากไปค่ะเพื่อนๆ ให้พูดถึงข้อดีในการเรียนรู้ค่ะ ว่าทำไมเขาต้องไปโรงเรียนนะคะอย่างเงี้ยค่ะแล้วเด็กมันจะอยากไปโรงเรียน ถึงแม้ว่าถ้าเขาคิดบวกไว้แล้วค่ะ เขาไม่มีทางที่จะเจอครูบาอาจารย์ที่พูดไม่ดีกับเขาแน่นอนค่ะ เขาจะเจอครูบาอาจารย์ที่พูดดีกับเขาสอนเขาดีมาก รักเขามากค่ะ เขาจะได้เจอแบบนั้นค่ะเพื่อนๆเหมือนเรานี่แหละค่ะ เหมือนเราเรียนกฎแรงดึงดูดใช่ไหมคะ เราโปรแกรมตัวเองยังไง เราก็ได้ไปดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตเราค่ะ ลูกเราก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆนี่คือเรื่องจริงค่ะ เมื่อเราเป็นคนดีแล้วอ่ะ เราก็จะได้เจอแต่คนดีๆค่ะ เราไม่อนุญาตไม่เจอคนไม่ดี เราอนุญาตให้ตัวเองเจอแต่คนดีๆค่ะ เทวดาดีๆ ที่รักเราเมตตาเราอยากช่วยเหลือเราให้เราร่ำรวยค่ะ เราจะเจอเพื่อนที่ยกเรา ให้รวยขึ้นค่ะ ช่วยสนับสนุนเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เราจะไม่เจอเพื่อนที่แบบ ไม่ สนับสนุนเราให้เรารวย ไม่อยากให้เราได้ดี เราจะไม่เอาเพื่อนแบบนั้นค่ะ นะคะ เราจะเจอแต่เพื่อนที่แบบ อยากช่วยเหลือเราให้ชีวิตดีค่ะ เราจะได้เจอคนเจ้านายแบบนั้น ลูกน้องแบบนั้นหรือแม้กระทั่ง หัวหน้าดีๆ ลูกเราก็จะดี ตัวเราดีก่อนแฟนเราเหมือนกัน ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนแล้ว เรานิสัยดีขึ้นเราสวยขึ้นหุ่นดีดูดีเซ็กซี่แล้วหรือแม้กระทั่งมีเงินเยอะแล้ว แต่แฟนเรายังไม่เปลี่ยนนิสัยสันดานอีกค่ะ <laughs> คุณหาผัวใหม่ได้เลยค่ะนะคะคือบอกตรงๆแบบนี้แหละค่ะ รวมกับคนที่แบ่งปันนะคะ ถ้าแฟนเราดีก็ คือใน ในชีวิตเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะดีทุกอย่างคนคนหนึ่งเนี่ยค่ะเราดีแล้วแต่เขาไม่โอเคไม่ดีกับเราแต่ให้เราครูบาอาจารย์สอนว่านะ ชื่อว่าหมออะไรอ่ะหมอทีมบอกว่า ให้ขอบคุณเขานะวันเขาอาจจะมีข้อเสีย10อย่างแต่ข้อดีของเขาอ่ะมีอยู่2อย่างก็ให้ขอบคุณนะที่เขาทำดีกับเราแค่นี้นะคะเราไม่ต้องเป็นเด็กนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือไม่เป็นเด็กที่แบบเหมือนสังเกตเลยทุกคนใครที่มีลูกก็จะเห็นว่าเด็กมันเอาแต่ใจนะคะ เด็กมันอยากได้ อะไรมันต้องได้อะเราจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะเราโตแล้วถ้าเราอยากได้เราก็ไปหาเอาเองอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่อง หลักขอบคุณนะคะ ลองทำดูไม่เสียหายค่ะเพื่อนยิ่งขอบคุณยิ่งได้รับค่ะ ยิ่งขอบคุณยิ่งบอกรักสิ่งนั้นยิ่งได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้น ในชีวิตของเราแน่นอนค่ะครูไปแล้วนะก็ขอให้ทุกคนนะคะ สมปรารถนาเฮงๆปังๆรวยๆค่ะนะพักเสียงก่อน จะไปหุงข้าวอีก ขอให้ เฮงๆปังๆรวยๆนะคะแล้วก็เงินถาโถมมาไม่มีขาดสายค่ะนะคะ อดทนรอค่ะ กับผลลัพธ์ที่จะได้ ดอกไม้อะเวลามันปลูกอะ มันกำลังค่อยๆเติบโตค่ะจนเป็นดอกสวยๆให้เราชื่นชม ผลไม้ที่เราปลูกก็เหมือนกัน กว่าจะโตเป็นต้นใหญ่ได้จนให้เราได้กินได้ขาย ก็เหมือนกัน คนขายของออนไลน์ทำคลิปอยู่ทุกวันนะ ก็เชื่อและมั่นใจตัวเองว่า เราจะขายดีขายปังจะมีคนมาซื้อ ตอนที่ครูเริ่มโพสต์ขายของค่ะว่าจะไปก็ยังไปไม่ได้ล่ะ ครูจะมาให้คติว่าตอนที่ครูเริ่มตั้งใจขายครีม50กระปุกลงทุนหลักหมื่นค่ะได้กำไร หลักหมื่นขึ้นเนี่ยครูใช้เวลามากกว่า 3-5 เดือนนะคะ ทำไมถึง 3-5 เดือนนั้นเข้าเดือนที่5เนี่ยอุ้ยทำไมขายดีอ่ะ ขายหมดแล้วอ่ะอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ ตอนที่เราขายใหม่ๆอ่ะเราเป็นเด็กใหม่อ่ะ ในวงการต่างๆอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้มั่นใจ มากหรอก แต่ถ้าคุณมาเจอครูแล้วใช่ไหม คุณจะมั่นใจ ในวันนี้วินาทีนี้คุณจะมั่นใจว่าคุณจะขายดีขายได้ขายปังลูกค้าจะหลั่งไหลมาหา ร้านของคุณเยอะแยะมากมายทันทีค่ะนะคะมันจะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ คุณจะกลับมาเป็นคนที่มั่นใจตัวเองมากขึ้นและมากกว่าเดิมด้วยค่ะจากที่คุณไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะจากที่คุณคิดลบคุณก็จะคิดบวกจนแบบโอ้โหนะ พลังงานนั้นน่ะกลับคืนมาหาคุณแล้วนะคะ จนคุณไม่ต้องแคร์แล้ว ผู้ชายคนนี้ไม่รักคุณไม่ดีกับคุณ ก็ไม่รักเหมือนกัน เงียบๆนิ่งๆเหมือนกันทุกด้านเลยค่ะ นะ สุขภาพเราข้างนอกจะอาการดี กินยาก็ยังไม่หายเท่ากับจิตเราสงบนะคะ ใจเราสงบความคิดเราสงบ เราอยู่นิ่งๆไม่พูดไม่จา มันหายเองค่ะนะคะเพื่อนๆแม้กระทั่งถ้าคุณอยากรู้ว่าใครรักคุณนะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เขาจะเป็นคนฝ่ายง้อคุณมากกว่าแม้กระทั่งเพื่อนเขาอาจจะไม่ได้รักคุณในฐานะแฟน แต่ถ้าเพื่อนคุณมันรักคุณ มันจะอยากจะพูดดีง้อคุณจริงใจกับคุณเสมอเนี่ยที่ครูเจอนะ หรือวันนี้ไม่พูดด้วยก็ไม่เป็นไรกูไม่คิดมากอยู่แล้วนะเพราะว่าต่างคนต่างต้องมีความคิดเป็นของตัวเองชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะอย่าไปอะไรกับใครมากมายใครพูดด้วยก็พูดใครไม่พูดก็ไม่ต้องพูดนะไม่ต้องคบ อยากคบก็คบไปอยากคบก็ไม่ต้องคบนะ ชีวิตกูก็มี กูเกิดมาจน39แล้วนะกูผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้ว จนกูรู้ว่าอะไรที่ไม่ดีกูจะทิ้งไปทำแต่ความดีนะคะบอกกับตัวเองแบบนี้นะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย